สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโซเชียลประกาศตามหาหญิงชุดขาวที่ตกน้ำวันเดียวกับแตงโมนิดาเรียกได้ว่าการจากไปของนักแสดงสาวอย่างแตงโมนิดานั้นก็ยังไม่ทำให้สังคมสิ้นข้อสงสัยหลังจากพบว่ามีภาพหลุดของแตงโมที่ถูกแซนถ่ายจากด้านหลังต้องยอมรับเลยว่าสังคมไม่เชื่อว่าจะเป็นแตงโมแม้กระทั่งคุณแม่พนิดาคุณแม่ของแตงโมเองก็ยังไม่เชื่อล่าสุดพบว่าในทวิตเตอร์มีการขึ้นแฮชแท็กเพื่อภัทรธิดาสองและพบว่ามีการลงเรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่งที่ตกน้ำวันเดียวกับแตงโมโดยได้ระบุข้อความว่าอยากให้ขุดหาข่าวคนตกน้ำคืนเดียวกันกับแตงโมจังอาจจะเป็นคนเดียวกันกับสาวปริศนาบนเรือลำนี้ก็ได้ใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันแล้วดันบังเอิญที่ห้าคนบนเรือบอกกู้ภัยว่าแตงโมใส่เสื้อสีขาวไปอีกบังเอิญจนน่าสงสัยอย่างไรก็ตามชาวโซเชียลต่างก็ต้องการหาความจริงเนื่องจากคดีนี้น่าจะไม่ใช่การตกน้ำธรรมดาและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้แตงโมได้รับความยุติธรรมด้วยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ